สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> ดูเดมันมันงึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักอยู่ตรงกลางจอเนี่ย <laughs> เออ เกมนี้ก็เป็นเกมแนวสยองขวัญอีกแล้วนะ เกมอินดี้ชื่อว่า The Lost Fear นะ เออ Lost เนี่ยมันแปลว่าหายสาบสูญหลงทางหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะ Fear คือความกลัวนะ แต่ว่าในที่นี้น่าจะหมายถึงความกลัวที่เคยมีแล้วก็อาจจะหายไปหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่าเกมนี้เขาบอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับฝันร้ายที่เขาเคยอาจจะประสบมานะ แล้วก็มี puzzle มีอะไรให้เราได้ผ่านพ้นมันไป โดยที่สิ่งสำคัญคือเกมเนี้ยเด็กอายุสิบสามทำนะ <laughs> เออสุดยอดไปเลยอ่ะ เดี๋ยวนี้มันแบบเกมก่อนหน้านี้ก็เด็กอายุสิบห้าทำใช่ไหมอันนี้เด็กอายุสิบสามทำนะเขาเขียนว่าทำแบบประมาณสองสัปดาห์ก็ได้มาหนึ่งเกมแล้วนะ ไม่น่าเชื่อเลยคือสมัยก่อนคิดว่าการทำเกมเป็นอะไรที่ไกลตัวมากนะเออมันจะต้องมีคอมมีอะไรมีผู้ร่วมงานมีเพื่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ทำเกมคนเดียวก็ได้นะสั้นๆเหมือน present ตัวเองสัก ยี่สิบสามสิบ นาทีอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันเยี่ยมมากเลยแต่ว่าคงไม่มีเวลาไปนั่งเรียนมันนะมาเล่นเอาดีกว่า <laughs> แต่ถ้าว่างก็คงแบบอยากเรียนรู้ทำเกมเหมือนกันนะชอบชอบออกแบบเกมอ่ะเราก็มาลองสัมผัสกันดูดีกว่าว่าเกมของเด็กอายุสิบสามเนี่ยมันจะสุดยอดขนาดไหนนะว่าแล้วก็ขวาหันตามข้าพเจ้ามา กด E หรือกดคลิกซ้ายเพื่อ interact เอ่อถ้าให้ดีให้ปรับความละเอียดเป็นแค่ High นะจะได้ไม่มีปัญหากระตุกโอเคปรับแล้วเพราะว่าเล่นในโน้ตบุ๊กก็จะปรับไม่สูงมากไว้ก่อนนะถ้าไว้ในอนาคตมีโอกาสก็อยากจะปรับเปลี่ยนเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะมากกว่านะจะได้ทำงานสะดวกช่วยๆกันสนับสนุนด้วยนะนี่มันเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ยไม่จริงนะเป็นไปไม่ได้ฉันฉันตื่นขึ้นมาแล้วไม่ใช่เหรอแต่ว่านี่มันไม่ใช่ห้องของฉันนี่นะอู้ภาพสวยงามใช้ได้เลยนะเนี่ยมีไฟฉายมาให้เรียบร้อยนะโอเคเราเดินมาที่ประตูไม้โอ้โหกระตุกกระตุกกระตุกกดคลิกซ้ายเพื่อเปิดประตูอู้มืดตื้อตื่อเลยจ้าอะไรหล่นอยู่ที่พื้นน่ะดูเด้กดได้ไหมไม่ได้นะมันเหมือนเศษหินอะไรทุกอย่างโอเคขวามาอู้แจกันอยู่ที่พื้น มาอยู่ในห้องที่ว่างเปล่านะอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงหรอกบ้านคนมันไม่ใช่อย่างนี้ โอเคเดินไปต่อ เอ้ยมันวนน่ะมันเหมือนเดิมเลย จริง แจกันใบเดิม นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ใน loop แล้วแหละ กลับเหอะ กลับได้ไหม มันก็กลับไปที่มันเปิดอยู่นะโอ้โหไปตรงตรงไปต่อก็ได้ว่าวิ่งได้ด้วยเอ้ยดีมากเลยวิ่งได้เนี่ยเยี่ยมไปเลย มันหลอกให้เราตายใจแล้วก็วิ่งไปเจออะไรหรือเปล่า เนี่ยมันเหมือนเดิมเลย แจกันใบเดิมอีกแล้วอุ๊ย ไม่เหมือนเดิมแล้ว เสียงหัวใจเต้นตึกตักตึกตักมันเป็นตึกตึกตักตักมันเป็นงึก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  ซ้ายไปทีครับ มาโอ้โห กลับมาที่เดิมแล้วมันดูเหมือนจะต่างไปนิดนึงนะมันดูแตกๆใช่หรือไม่มันใช่แล้วจะกันแตกแล้วด้วยไปกันครับ นายรู้จักคนที่อยู่ข้างหลังนายหรือเปล่า ไม่อยากรู้เลยว่าเขาเป็นใครนะ อ่ะพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง ไม่มีโดนหลอกโอ้โห ใช้ได้เลยนะเนี่ยเอ้าแล้วมันทางตันนะ มันตันน่ะไอ้น้องมันตันโอ้โหต้องกลับหลังอีกทีนึง อันหนึ่งสองสาม มาเลย ยังยังยังก่อนยังก่อน อ๊ะ โอ้เย็นแบบไม่ต้องเปิดแอร์ เราอยู่ในห้องแคบๆนะ ก็รู้อยู่ว่ามันต้องมีอะไรพุ่งมาแต่ก็ยังเป็นอย่างนี้ ดูดิ ห้องนี้ก็ตันนะโอเคตันไม่ต้องไปหรอกตันอย่าเข้าไปเลย นี่อะไรอ่ะกดได้ไหมได้นี่ไงกดได้นะ อ๋อหมุนแล้วมันจะเปิดขึ้น แต่มันน่าจะต้องเปิดหลายอันแน่เลยใช่ไหมนี่ไงมันมีสองอันนะ เราไปหาอีกอันหนึ่งกัน ซ้ายดีหรือขวาดีตรงไปก่อนอ่ะตรงไปตันนี่นะ โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย โหมืดตื้อๆเลยอ่ะอ่ะทางนี้ก่อนแล้วกัน อะไรอ่ะเก้าอี้อะไรซ้ายก็มีเก้าอี้เช่นกันโอ้ยนี่ไง อย่าทำแบบเมื่อกี้เลยไอ้พุ่งเข้ามาใส่หน้า กลัว <laughs> ไม่ใช่อะไรนะกลัว เก้าอี้เหรอ ซ้ายไปดูได้มีอะไรวะ มีเก้าอี้ขวางไว้ แค่เก้าอี้ก็ขวางเราไว้ได้แล้วงั้นหรือ ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละจริงๆเราน่าจะกลับไปตรงนั้นได้แล้วนะอ๋อยังยังมีอีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นความรู้ทั่วไปนะเวลาเราหมุนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย หมุนให้มันแน่นเนี่ยจะต้องเป็นการหมุนไปทางขวานะก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกาส่วนหมุนให้มันคลายออกเนี่ยจะเป็นการหมุนทวนเข็มนาฬิกาอันนี้เป็นเรื่องมาตรฐานของ แทบจะทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยนะอย่างเช่น เอ่อตอนที่ประกอบรถของเล่นทามิยาหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะ บ้านมึงเด้ แหมออกมาตัวสั่นๆเลยกำลังพูดเรื่องเป็นประโยชน์อยู่นะ <laughs> ไอ้บ้า ก็คือการคลายเกลียวของทุกอย่างบนโลกใบนี้มันจะทวนเข็มนาฬิกา ยกเว้นว่าเขาตั้งใจทำมาให้มันหมุนตามเข็มนาฬิกานะ เพื่อนั่นน่ะแต่ว่าถ้าเป็นแบบทั่วๆไปนะแบบขันนกขันน็อตอะไรเงี้ยมันก็จะหมุนขวาเพื่อแบบ ให้มันเข้าไปให้มันแน่นขึ้นนะมันคือหมุนตามเข็มนาฬิกาแล้วก็หมุนซ้ายเพื่อให้มัน โอ้มันติดโซ่คืออะไรเนี่ยแล้วโซ่มันค่อยๆยกขึ้นไปอ่ะ โอเคไปได้แล้วเนาะ เดี๋ยวมันก็โผล่มาหน้าประตูนี่กะ ไม่ไม่ไม่เป็นไรเลยครับ ด้วยจิตใจอันเข้มแข็งเนี่ย นายทำอะไรเราไม่ได้หรอกหันขวากลับมาเด้มาเลย แค่เก้าอี้ตัวเดียวก็ถ่วงความเจริญไว้ได้แล้วเหรอ มันตายด้านแล้วอ่ะ <laughs> เออก็คือเดี๋ยวมันต้องโผล่มาตรงมุมหัวมุมนี่แน่เลยชัวร์นี่หันรอเลยอื้อไม่มีครับ แน่เชิญเข้าประตู อ่าแต่นั่นแหละก็หมุนขวาเอ้ยแน่ปิดประตูเหรอไม่ให้เข้าหรือไม่ให้หันหลังอ่าโอเคไม่มีอะไร ขวาแน่นซ้ายคลายนะประมาณเนี้ยใช้ได้เกือบเกือบทุกอย่างเลยนะอืมก็ยกเว้นแบบพัดลมนะที่แบบมันจะหมุนมันจะหมุนแบบกลับด้านกันเพราะว่าพัดลมมันจะแล้วแต่ว่าพัดลมนั้นหมุนไปด้านไหนอะไรเงี้ย มาเลยดีกว่ารู้สึกได้เลยมา ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก เต็ง แล้วไงอ่ะ กดอะไรได้ไหมไม่ได้คลิกซ้ายคลิกคลิกซ้ายไม่ได้นะ เฮ้ยก็แค่เดินกลับไปไม่มีอะไรมากหรอก ใส่มาเลยดีกว่า ติ๊ก ตอก ติ๊ก อ้าว มีเอ่อจาน ที่เขียนลูกศรอย่างนี้นะหนึ่งสองสามสี่ทีนะ หรือว่าให้เรากลับไปหมุน อ๋อนี่เดี๋ยวอ่านก่อน Birds fly north in summer east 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 in spring west in fall and south in winter แปลว่า นกเนี่ย บินขึ้นทางเหนือในช่วงฤดูร้อนบินไปทางตะวันออกในช่วงฤดูใบไม้ผลิ แล้วก็บินไปทางตะวันตกในช่วงฤดูใบไม้ร่วง เสร็จแล้วก็สุดท้ายบินไปทางใต้ในฤดูหนาวหมายความว่าอะไรล่ะ หมายความว่าให้เราไป หมุน เจ้า นาฬิกานะหรือเปล่าแต่มันให้หมุนซ้ายหมุนซ้ายเดี๋ยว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  หรือว่าเราหมุนได้วะ นี่ไงหมุนได้ เอา แต่มันไม่ได้บอกนี่ว่าอันไหนเป็นอะไรนะแต่ว่าอันเนี้ยถ้าบินไปทางเหนือก็ทางนี้นะขึ้นเหนือไปแล้วก็ขวามา แล้วก็ลงแล้วก็ซ้ายเงี้ยเหรอ ไม่ได้นี่นะ เราไม่รู้ว่ามันอันไหนก่อนอันไหนหลังเนี่ย มันน่าจะมีคำใบ้อยู่บ้างนะ วิ่งไปดูนาฬิกาก่อนเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจดูนะ มีอะไรบอกหรือไหมกุ๊กกูกุ๊กกูมีไหม มันไม่ได้บอกอะไรเป็นพิเศษนะ ตรงตู้นี่ก็ไม่มีอะไรที่บอกได้นะ แล้วนกมันมีนกให้ดูไหม คือเจ้าจานสี่ใบเนี้ยมันหน้าตาเดียวกันหมดเลยนะแบบเป็นจุดเหมือนกันนะ เป็นเป็นลูกศร มันมันมันหมายความว่ายังไงนะ คือถ้ามันแบบว่ามันเรียงแบบ นั่นเลยมันก็จะเข้าใจง่ายกว่านี้นะแต่ว่านี่มันไม่ใช่ไง แล้วเราก็ย้ายมันไม่ได้นะ North West South East South เงี้ยเหรอ อ่านี่ไงได้แล้ว ก็คือขึ้นขวาซ้ายลงนะแต่ว่ามันมันไม่ค่อยเคลียร์นะจริงๆถ้าเขาวางเรียงเป็นแบบสี่เหลี่ยมเงี้ยมันจะเคลียร์มากเลยนะ อะไรวะ ซ้ายก็ได้อันนี้มันมันโล่งดิ อันนี้มีเตียงหรือว่าโต๊ะก็ไม่รู้นะ มีกระดาษแผ่นหนึ่งนะกระดาษดูไม่ได้เหรอ ไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่ได้ก็ไม่ดู ประตูสีแดง เดินออกมานะครับ เฮ้ยเปิดเชื้อเชิญขนาดเนี้ยไม่อยากเข้าเลยเข้าทางซ้ายไม่ได้อะ ทางโล่งโปร่งสบาย ตามแสงไฟไปสิ อะไรวะนั่น ไอ้เจ้าตัวนั้นนี่หว่า ใช่ไหม ไอ้เจ้าตัวยึกๆที่มันอยู่ในตรงฉากเริ่มนี่หว่า จะเข้าก็เข้ามาเลยดีกว่านะ เข้ามาแล้วไม่เห็นทำอะไรเลย กดก็ไม่ได้ วิ่งได้ไหม วิ่งแล้วนายทำอะไรแล้วปะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อืมถ้าไม่มีออกแล้วนะ เพราะมันมีทางไปได้อีกทางหนึ่งเมื่อกี้ อ้าวมันไม่ให้ไปเว้ย อะไรกันล่ะเนี่ย มันไม่ให้ออกอ่ะแต่มันมืดมากเลยมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ แค่รู้สึกเหมือนมีตัวอยู่ทางซ้ายอ่ะ เดินใส่เลยได้ไหมล่ะ เนี่ย ชนกันแล้วเนี่ย มองไม่เห็นเลย ข้างขวานี่ก็ไม่มีอะไรนะ ออกไม่ได้ไม่เห็นมีอะไรเลยอ๋อมีกุญแจปะโถเอ้ยเก็บสิครับ แม่มันเป็นงูก็ฉกตายไปแล้ว ประตูนี้แน่นอนเลย สบาย ก็แค่ไฟดับนิดหน่อย ไม่ได้เป็นปัญหาเลย ทำไมมันหนาวหนาวเนาะอ๋ออากาศกรุงเทพช่วงนี้หนาวหนาวไง โอ้ ฮันแน่แล้วเราก็กลับมาจุดเริ่มต้นนะครับ เห็นสั่นเห็นเห็นไหล่สั่นมาเมื่อกี้ <laughs> มา ไงล่ะ แยกได้ซ้ายดีขวาก็ได้โอ้โหเยอะขวามีเก้าอี้แสดงว่าห้ามไปซ้ายเช่นกันซ้ายก็เช่นกัน เก้าอี้เป็นเอ่อสัญลักษณ์แสดงถึงความห้ามไปนะ ไปสิครับ โอ้นี่มันห้องอะไร What is this place? เอ๊ะมันมันวนมันวน แต่มีกระดาษเพิ่มมาหนึ่งแผ่น แปลกหรือเปล่าที่ฉันชอบเสียงกรีดร้องอ่ะ ไม่รู้สิ ขวางเหรอ ขวางก็โยกหลบสิครับ เฮ้ยมืดตื้อเลย เฮ้ยอะไรหล่นลงมาวะ หัวตุ๊กตางั้นหรือ ไม่ดูหรอกไปละ ไม่อยู่ดูหรอกครับไม่ว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหน ขอเพียงเราไม่เสพมันมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ มาเลยเงียบขนาดเนี้ยมันจะเอาแล้ว กูปล่อยเมาส์รอเลย เข้ามา บอกให้เข้ามาไงล่ะ เอามันไม่ไปวะโอ้มันติดเก้าอี้มันถ่วงความเจริญเอาซ้ายไปไม่ได้ นี่ก็ไปไม่ได้เช่นกัน เอาตันเฉยอะ ต้องกลับไปงั้นหรือ กลับมาแล้วครับ ไม่ได้ไปไม่ได้ เราทำอะไรตกหล่นไปหรือเปล่านะ เรากลับไปห้องที่มีตุ๊กตาหล่นลงมาไม่ได้นะ เจ้ายังอ่ะโผล่มาเลย ซ้อมซ้อมตกใจ เนี่ยซ้ายอ่าต้องหาอะไรมาทำลาย มันซะแล้วอะไรคืออะไรอ้าวอยู่ดีก็ไปได้เฉยเลย ต้องหาอะไรมาทำลายเจ้าไม้นั่นนะ อะไรคืออะไร ขวานเหรอ เก้าอี้ได้ไหมเอาเก้าอี้ไปฟาด แค่ห้องว่างเปล่านะ อืมแค่ห้องว่างเปล่าแต่ข้างหลังมีของซะละ มาเลย จัดไปไอ้น้อง ถือว่าพี่ขอ ขวาได้เหรอเนี่ยเมื่อกี้มันมันขวาไม่ได้ใช่ไหมนี้คนละทางใช่ไหม อ้าวไม้มันหลุดลงมาแล้ว สบายทางออกแล้วเนี่ยสว่างสดใสเลย ว้าว เฮ้ยไปไม่ได้มีแต่โซ่ อะไรอ่ะ อีหยังนี่ เฮ้ย ตัวอะไรก็ไม่รู้ ดึกดื่ยดึกดื่ย โอ้โห ฉันพยายามแล้ว พยายามจะตื่น ตอนนี้ฉันกลายเป็นพวกพวกเดียวกับมันซะแล้วอะ โหโดนกลืนกินนะแล้วก็ แล้วนายก็เหมือนกัน อ้าวมันแช่งเราด้วย <laughs> เราจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของไอ้ตัวนี้งั้นหรือ โอ้โห นี่มันเกมลูกโซ่นี่หว่า ขอบคุณที่มาเล่นนะ ฉันชื่อวัสโกโรชาอายุแค่สิบสามเองทำเกมนี้สอง สัปดาห์ถ้าชอบอย่าลืมไป subscribe ช่องเขาด้วยนะ <laughs> โอ้สุดยอดไปเลยนะเนี่ยอย่างที่บอกไงว่าเด็กอายุสิบสามเดี๋ยวนี้ทำเกมได้นะ มันอาจจะขาดขาดเกินเกินบ้างหรืออะไรบ้างแต่ก็แบบสิบสามทำได้แล้วอ่ะ สมัยนั้นสิบสามนี่ทำอะไรอยู่ <laughs> ยังเขี่ยไพ่อยู่เลย <laughs> ใช่ไหมเออโอเคเนาะเราไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็ลาก่อย